อะโวคาโดค่ะ นี่ เนื้อเยอะดีนะคะ เม็ดพันธุ์เขาเม็ดเล็กๆนะคะเพื่อนๆ นี่ มองไม่เห็น จะปอกกินเหมือนกล้วยก็ได้ เมื่อวานปอกกินเหมือนกล้วยเลย กำลังทยอยสุกนะคะเพื่อนๆ พันธุ์นี้เขา ไม่สุกพร้อมกันนะ เขาทยอยสุกไปทีละลูกละลูกแล้วไม่ต้องกลัวว่ากินไม่ทันนะคะ คู่กับนมข้นนะคะเพื่อนๆ ราดนมข้นจ้า เฮงมันจะกินครับ
นี่ก็แม่ครับไปด้วยโอ้ย